นานมาแล้ว มวลมนุษย์ได้ตกอยู่ภายใต้ความหวาดกลัวจากหายนะแห่งโลหิต ความตายและกลิ่นคาวเลือด ได้ปกคลุมอาณาจักรซีทาเดลที่เคยงดงามยิ่งใหญ่ จนเต็มไปด้วยความมัวหมอง มังกรผู้พิทักษ์ผู้เปรียบได้ดังกับปราการด่านสุดท้าย ได้เข้าต่อสู้กับจอมมารใต้พิภพอย่างดุเดือด โดยมีทุกชีวิตเป็นเดิมพัน ทว่าถึงแม้จะเอาชนะและขับไล่จอมมารกลับไปได้ แต่หายนะแห่งโลหิตก็ยังคงอยู่ และเข้าสู่ชีวิตจากทุกสรรพสิ่ง ไม่เว้นแม้แต่กระทั่งมังกรผู้พิทักษ์ที่ได้แปดเปื้อนและแปรเปลี่ยน เป็นอสุรกายกระหายเลือดแห่งรัตติกาล ทว่าถึงแม้จะไร้ซึ่งจอมมาร แต่เหล่ามฤตยูสีชาติ ก็ยังคงโบยบินและแปรเปลี่ยนสิ่งมีชีวิตมากมายให้กลายเป็นอสูรคลั่งนะครับ ความตายได้กระจัดกระจายไปทั่วทุกหนทุกแห่ง และนี่คือเรื่องราวของเหล่าหายนะแห่งโลหิต Qurio นั่นเองครับ เอาละครับก็สวัสดีเหล่า hunter ของช่อง DemuttiO กันทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกับ Monster Story กันอีกแล้ว หลังจากการแพร่ระบาดของเหล่าปรสิตสีชาติ ผู้สูบกลืนพลังชีวิตและเป็นต้นตอของหลากหลายหายนะมากมายบนซิทาเดล จนสิ่งมีชีวิตมากมายต่างต้องสูญสิ้นชีวิต และหลงเหลือเพียงแต่ซากศพมากมายที่กองพะเนิน กับเหล่าเปลวเพลิงปีศาจที่ล่องลอยไปทั่วดินแดนแห่งอัศวิน ในวันนี้นะครับ เราก็จะเจาะลึกลงไปถึงเรื่องราวและข้อมูลต่างๆที่น่าสนใจของพวกมัน เพื่อให้ทุกท่านได้รู้ถึงอันตราย และความน่ากลัวของเจ้าปลิงปีศาจพวกนี้นั่นเองนะครับ โดยก่อนที่จะไปนะครับก็ฝากสปอนเซอร์ของช่องเราด้วย กับร้าน 4 Players Game Shop ใครก็ตามนะครับที่ตามหาเครื่องเกม แผ่นเกมคอนโซล หรือของ Collectible ต่างๆ ก็สามารถติดต่อทางร้านไปได้เลยนะครับ ทางร้านบริการครบจบในที่เดียว และถ้าบอกว่ามาจากช่อง DemuttiO แล้วก็ได้รับส่วนลดพิเศษด้วยนะครับ โดยอย่างที่รู้กันนะครับว่าเหล่า Qurio นั้นคือพาหะแห่งโรคร้าย ที่มอบความบ้าคลั่งและความกระหายเลือดให้กับเหยื่อ หลังจากนั้น ตัวของพวกมันก็จะค่อยๆ สูบกินเลือดเนื้อและพลังชีวิตของเหยื่อทุกหยด จนถึงแก่ความตายนั่นเองครับ ภายใต้การควบคุมของจอมมารใต้พื้นพิภพอย่างกายัสมากอม เหล่าปลิงโลหิต Qurio ได้เข่นฆ่าสิ่งมีชีวิตมากมายบนซิทาเดล จนแทบจะสูญสิ้น เพื่อเติมเต็มความกระหายอันไร้ที่สิ้นสุดนั่นเองนะครับ ซึ่งด้วยความกลมกลืนของเชื้อที่สามารถผสมผสานและหลอมรวมเข้ากับเลือดของเหล่ามอนสเตอร์ได้อย่างแนบเนียน ก็ทำให้เชื้อของ Qurio นั้นถูกตรวจพบและหาทางแก้ได้ยากมากๆ ซึ่งโดยความที่เลือดและร่างกายของมนุษย์นั้นไม่ใช่เหยื่อของจอมมารใต้พื้นพิภพอย่างกายัสมากอม ก็ทำให้มวลมนุษย์นั้นได้ค้นพบถึงความจริงเบื้องหลังโรคร้ายนี้นะครับ ทว่าถึงแม้จะค้นพบความจริง แต่โดยพิษร้ายจากเหล่า Qurio ก็ทำให้มวลมนุษย์นั้นต่างล้มตาย และตกอยู่ภายใต้ความหวาดกลัวมานานกว่า1ศตวรรษที่ผ่านมาแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งถึงแม้ตัวของ Primordial Malzeno จะสามารถปกป้องดินแดนซิทาเดลเอาไว้ได้ แต่ผลจากการต่อสู้ก็ทำให้ตัวของมังกรผู้พิทักษ์นั้น ได้แปดเปื้อน และกลายเป็นภาชนะแห่งคำสาปโลหิตอย่างเลี่ยงไม่ได้ จนทำให้มังกรผู้พิทักษ์แห่งดินแดนอัศวิน ได้แปลเปลี่ยนเป็น Malzeno มังกรแห่งรัตติกาลที่แสนโหดเหี้ยมและน่ากลัวนั่นเองครับ ซึ่งด้วยความสามารถในการแปรเปลี่ยนรูปลักษณ์และร่างกายของเหยื่อ ก็ทำให้ตัวของ Malzeno นั้นมีรูปร่างที่เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ซึ่งสิ่งนี้ถือเป็นความสามารถที่หาได้ยากมากๆในโลกมอนฮัน ที่สิ่งมีชีวิตใดสิ่งมีชีวิตหนึ่ง ที่คงอยู่ในฐานะปรสิตจะสามารถแปรเปลี่ยนร่างกายและรูปลักษณ์ของสิ่งมีชีวิตร่างต้นได้อย่างสมบูรณ์ ซึ่งหลังจากที่รวบรวมข้อมูลที่หน่วยวิจัยเอลกาโดได้ทำการค้นคว้า ถึงแม้จะไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนที่มอนสเตอร์ที่ติดเชื้อได้รับการแปรเปลี่ยนสภาพอย่าง Malzeno แต่ด้วยการวิวัฒนาการตัวเองอย่างต่อเนื่องของพวก Qurio ก็ทำให้จากในตอนแรกมีมอนสเตอร์ที่อ่อนแอเพียงไม่กี่สายพันธุ์เท่านั้น ที่สามารถเป็นภาชนะให้กับพวกมันได้ แต่เมื่อเชื้อได้รับการวิวัฒนาการให้แข็งแกร่งขึ้น ก็ทำให้ในภายหลัง มอนสเตอร์ที่ดุร้ายมากมายในธรรมชาติ ไปจนถึงมังกรโบราณ ต่างตกอยู่ภายใต้การครอบงำของเชื้อปรสิตนรก และออกอาละวาดอย่างหนัก จนเกือบทำให้ระบบนิเวศของดินแดนซิทาเดล และหมู่บ้านคามุระ ต้องล่มสลายเลยทีเดียวนั่นเองครับ ซึ่งสิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่า คือเหล่ามอนสเตอร์ที่ติดเชื้อนั้น ต่างเต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง และความอันตราย จนไม่สามารถที่จะจับ หรือทำการรักษาได้ทำให้เหล่านักล่า ต่างต้องทำการสังหารพวกมันเพื่อรักษาระบบนิเวศเพียงเท่านั้น มีหนำซ้ำด้วยสถานะ Blood Blight ที่เกิดจากเหล่า Qurio ก็ทำให้เหล่า hunter มากมายบนซิทาเดล และหมู่บ้านคามุระ ต่างถูกบั่นทอนพลังชีวิต และฟื้นฟูตัวเองได้ช้ามากๆ จนยากที่จะต่อกรกับเหล่ามอนสเตอร์ที่ติดเชื้อนั่นเองนะครับ ซึ่งหลังจากที่พยายามทำการปราบปราม และต่อสู้กับเหล่า Qurio นักล่าบนซิทาเดลและมวลมนุษย์ ต่างก็ได้พบกับหายนะครั้งใหญ่ที่เหล่าปลิงนรกได้สร้างขึ้น เมื่อมังกรโบราณทั้ง 5 ที่ปรากฏตัวในภาค Sunbreak ได้ติดเชื้อมรณะ แต่พวกมันกลับสามารถเอาชนะ Qurio และได้รับขุมพลังใหม่ ที่ทวีคูณความอันตราย และขยายขีดจำกัดของพวกมัน ให้ก้าวกระโดดขึ้นอีกหลายเท่าตัว ซึ่งแต่เดิมนะครับ มังกรโบราณก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังและอันตรายราวกับภัยพิบัติอยู่แล้ว แต่ทันทีที่ลวดลายของปลิงนรกได้ปรากฏขึ้นบนเรือนร่าง ก็เป็นหลักฐานและสัญญาณของการวิวัฒนาการ และมังกรแห่งหายนะ Risen ก็ได้ถือกำเนิดขึ้น โดยทันทีที่มังกรมายาคาเมลีออสได้ลืมตาตื่นขึ้นในฐานะ Risen ตัวของมันก็ได้พัฒนาพิษของตนให้ร้ายกาจขึ้นกว่าเก่าทำให้ผู้คนและมอนสเตอร์มากมายในพื้นที่ทริรูนต่างหลงทางและตกอยู่ในม่านหมอกหนาทึบ และค่อยๆล้มตายจากพิษร้ายที่แทรกซึมโดยไม่ทันได้รู้ตัวเลยนะครับ หรือจะเป็นอีกด้านหนึ่ง อย่างมังกรเหล็กไหลและมังกรแห่งเปลวเพลิงอย่างคุชาลาดาราและเทออสตราที่ได้ยกระดับสายลมทองคำและเปลวเพลิงอันร้อนแรงให้โหมกระหน่ำและแผดเผาทุกสรรพสิ่งที่อยู่ในพื้นที่ป่าและทะเลทรายจนต้องวอดวายนะครับทำให้นักล่ามากมายต่างต้องรวมพลเข้าไปต่อสู้ เพื่อระงับหายนะที่กำลังจะเกิดขึ้น ทว่าท่ามกลางมังกรทั้ง 5 ที่ติดเชื้อ ก็ได้มีมังกร 2 ตัวที่ได้ก้าวข้ามขีดจำกัดไปไกลแสนไกล และยืนอยู่บนจุดสูงสุดของมังกรทั้งปวง อย่างมังกรแห่งดวงดาว คริมสันโกลวอลฟอก และมังกรแห่งแสงสว่าง ชากาลูมากาล่า ที่ทันทีที่ทั้งสองได้เข้าสู่ร่าง Risen ปราณมังกรและไวรัสมรณะ ที่เป็นพลังของมังกรทั้งสอง ก็ได้ปะทุออกมาอย่างบ้าคลั่ง โดยในกรณีของ Risen คริมสันโกลวอลฟอกที่ปกติก็เป็นวอลฟอกที่ผิดแปลก และมีปราณมังกรที่ปะทุและพวยพุ่งออกมาจากร่างกายมากกว่าตัวปกติอยู่แล้ว ซึ่งด้วยพลังของ Qurio ก็ทำให้ตัวของ Risen คริมสันโกลได้หลั่งปราณมังกรออกมามากกว่าเก่า ซึ่งนั่นก็ทำให้ตัวของมันนั้น ต้องเจ็บปวดและทนทุกข์ทรมาน จากปราณมังกรที่ไหลทะลัก และปะทุออกมาแผดเผาร่างกายของมันมากกว่าเดิม แต่ด้วยความเจ็บปวดที่เกิดขึ้น ก็ทำให้ตัวของมันนั้น ได้รับพลังปราณมังกรปริมาณมหาศาล ที่สามารถทำลายล้างทุกสิ่ง ให้หายวับภายในชั่วพริบตา และแน่นอนว่านี่คือร่างที่แข็งแกร่งที่สุดของวอลฟอกที่ถูกค้นพบในตอนนี้นั่นเองนะครับ ทางด้านของ Risen ชากาลูมากาล่าโดยการที่เชื้อ Frenzy ไวรัสและ Qurio นั้นมีความใกล้เคียงกันมากทำให้ทันทีที่ตัวของมันนั้นสามารถเอาชนะเชื้อ Qurio ได้ ตัวของมันก็สามารถทำการควบคุม และปลดปล่อย Frenzy ไวรัสได้รุนแรง และเข้มข้นกว่าร่างปกติแบบเทียบไม่ติด ซึ่งโดยไวรัสที่ถูกปลดปล่อยออกมาอย่างบ้าคลั่ง ก็ทำให้ทุกการโจมตีของมันนั้น หนักหน่วง และสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างมากๆ จนทำให้นักล่ามากมายต่างโอดครวญและสังเวยชีวิตให้กับมันมานับไม่ถ้วนแล้วนะครับ มิหนำซ้ำด้วย Frenzy ไวรัสที่แข็งแกร่งมากขึ้น ก็ส่งผลต่อระบบนิเวศข้างเคียง และทำให้การต่อสู้กับ Risen ชากาลูนั้น ถือได้ว่าเป็นการต่อสู้ที่ยากลำบากแสนสาหัส และคงพูดได้ว่าพวกมันทั้ง 5 นั้น คือร่างที่แข็งแกร่งและอันตรายที่สุด ที่ฮันเตอร์และสมาพันธ์นักล่าเคยค้นพบมาแล้วก็ว่าได้นั่นเองครับ และท้ายที่สุดกับมังกรตัวสุดท้าย ที่สามารถต้านทานและใช้พลัง Qurio ได้อย่างช่ำชอง อย่าง Malzeno นั่นเองนะครับ โดยปกติแล้ว ตัวของ Malzeno ก็ถือเป็นมังกรที่แข็งแกร่งและอันตรายอยู่แล้ว โดยการโจมตีด้วยสถานะ Blood Blight ที่รวดเร็วและรุนแรงจนถึงแก่ชีวิต แต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจเอามากๆก็คือ หลังจากที่ได้แปดเปื้อนและเป็นภาชนะให้กับเหล่า Qurio ที่ล่องลอยอยู่บนทั่วพื้นโลก ตัวของ Malzeno นั้นกลับเป็นมังกรโบราณเพียงไม่กี่ตัว ที่มีความเร็วที่สุดยอดตัวหนึ่งในโลกของ Monster Hunter เลยทีเดียวนะครับ โดยจากข้อมูลที่รวบรวมได้นะครับ ว่ากันว่าด้วยความสัมพันธ์แบบพึ่งพากันระหว่าง Qurio และ Malzeno ก็ทำให้ตัวของมังกรแห่งรัตติกาลนั้น สามารถที่จะใช้พลังงานของเหล่าปลิงปีศาจในการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วราวกับ teleport ไปยังพื้นที่ที่มันต้องการได้ภายในชั่วพริบตา ซึ่งความสามารถนี้ก็จะพบได้ในร่างของ Malzeno ตัวปกติ และพราโมเดียลที่ได้เข้าสู่ร่าง Bloodlearning State ไปแล้วเท่านั้น นี่จึงเป็นหนึ่งในข้อสันนิษฐานได้ว่า นี่คือหนึ่งในความสามารถที่ Malzeno ได้รับจาก Qurio นั่นเอง และจะใช้ได้ก็ต่อเมื่ออยู่ในร่าง Bloodlearning State เท่านั้น ตัวปกติทั้งคู่จะไม่สามารถใช้ได้นั่นเองนะครับ มิหนำซ้ำจากการต่อสู้กับพราโมเดียลก็ทำให้เราได้รู้ว่า ตัวของมันนั้น นอกจากที่จะสามารถต่อต้านการควบคุมของเหล่า Qurio ได้แล้ว ในร่างสุดท้ายของมัน ตัวของพราโมเดียลก็ยังสามารถที่จะก้าวข้ามและนำเหล่า Qurio ที่เป็นศัตรูร้ายของตน มาเป็นพลังของตัวเองได้อีกด้วย ซึ่งอย่างที่รู้กันนะครับว่าในร่าง Bloodlust ของ Primordial จะสามารถโจมตีได้อย่างหนักหน่วงและต่อเนื่องสุดๆ จนไม่มีใครสามารถที่จะต่อกรได้ และสามารถพูดได้เลยนะครับว่านี่คือหนึ่งในมังกรโบราณที่มีการโจมตีเยอะที่สุดในตอนนี้แล้วก็ว่าได้นั่นเองครับ โดยหลังจากที่ได้เล่นภาค Sunbreak มาโดยตลอด และได้หาข้อมูลของพวก Qurio ก็ทำให้ผมได้เห็นถึงความอัศจรรย์ของพวกมันนะครับ โดยถึงแม้พวกปลิงนรกเหล่านี้ จะมีความหิวกระหายอันไร้จุดสิ้นสุด และสามารถที่จะถึงขั้นทำให้ระบบนิเวศล่มสลายได้ แต่พวกมันกลับครอบครองความสามารถที่น่าตื่นตาตื่นใจเอาไว้ นั่นก็คือความสามารถในการมอบพลัง และเปลี่ยนสภาพร่างกายของเหยื่อนั่นเองนะครับ ซึ่งในโลกของเราก็มีสิ่งมีชีวิตปรสิตบางจำพวกเหมือนกันนะครับ ที่สามารถเปลี่ยนแปลงเรือนร่างของเหยื่อ เปลี่ยนเพศของพวกมัน ไปจนถึงควบคุมเหยื่อหลังจากที่เสียชีวิตไปแล้ว ซึ่งก็น่าสนใจมากเลยนะครับว่า ในอนาคตแคปคอมจะทำ monster ที่มีความสามารถแบบนี้ หรือ monster ที่เป็นจำพวกเชื้อโรคหรือปรสิตแบบนี้ออกมาอีกหรือไม่ เพราะถึงแม้ในช่วงหลังๆ Hunter จะเริ่มค้นพบ monster สายพันธุ์นี้มากขึ้น แต่ก็ยังเป็นจำนวนที่น้อยอยู่ และส่วนตัวของผมก็รู้สึกว่า monster จำพวกจุลชีพเหล่านี้ทำให้จักรวาลของ Monster Hunter นั้นขยายใหญ่มากขึ้น และทำให้เราเหล่านักล่าได้พบกับ monster ที่มาพร้อมกับความสามารถใหม่ๆมากมาย เช่นเดียวกับที่พวกเราได้พบกับ Qurio monster ที่ติดเชื้อ Risen และสถานะ Blood Blight ในภาค Sunbreak นั่นเองนะครับ ก็คงได้แต่หวังว่าในภาค Wilds ที่จะมาถึงในปี 2025 นี้ จะมีอะไรใหม่ๆที่น่าตื่นเต้นรอพวกเราเหล่านักล่าอยู่ ไม่ว่าจะเป็นระบบใหม่ๆ monster ใหม่ๆ หรือจะเป็นการเข้าไปสู่ Open World และ Cross Platform กันจริงๆ สักทีนะครับ เอาละครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวเพิ่มเติมของเหล่าปลิงนรกปีศาจ Qurio ก็หวังว่าจะถูกใจ Hunter ทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับ ก่อนที่จะจากลากันไป ในวันนี้ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด sub และกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง DemuttiO ด้วยนะครับ และไว้พบกันในคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไร ในวันนี้ DemuttiO และ Monster Story ขอลาทุกคนไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ